นี่มาทีละครึ่งใบมีดครับ และการถมที่แบบตั้งระดับแบบนี้นะต้องอย่าให้ตรงนี้มันต่ำนะเราต้องเจือด้วยว่าเดี๋ยวดินมันทรุดนะพอล้อเหยียบรู้สึกว่าเริ่มแน่นเนี่ยเราค่อยกดค่อยขูดให้มันต่ำให้มันเสมอเนาะกี่เที่ยวแล้วพี่ดีนี้ตั้งแต่มาก่อน ไม่ได้นับเดียวโอ้ยเอียง โอ้ย น้องผมมันไปแบบเอียงๆแบบนี้เลย ต้อนรับสู่แท็กเตอร์โอมครับวันนี้เรามาอยู่กับพี่สุธีครับกับ M9540 ครับแล้วก็งานถมดินเกือบ30 เที่ยวครับเที่ยวละ100 บาทนะครับได้แล้วทุกคน แหม100 บาทสวยพอดีเลยครับ
นี่นะไม่ใช่กวาดดินอย่างเดียวนะเนี่ย
เด็กเด็กดูตายด้วย
ใช่
ดูตายนับเที่ยวอยู่ที่พี่ตีหมด <laughs> พี่สุธีไปกับรถหกล้อแล้วทุกคน เห็นบอกว่าจะไปกินข้าวไม่กินข้าวยังดี <laughs> แล้วก็ขอฝากไปด้วยนะครับกับสินค้าที่มีวางจำหน่ายในเพจแท็กเตอร์โอมนะครับไม่ว่าจะเป็นโซ่กระบอกอัดจระบีหลอดนะครับยางรถไถหรือแม้แต่คานพาดโซ่ลากไม้หรือตัวขยายฐานล้อเราก็มีจำหน่ายและอะไหล่รถแทรกเตอร์คูโบต้าหรืออะไหล่แท้ของ CMT เราก็มีวางขายในเพจแท็กเตอร์โอมรถไถสายใต้และรถไถสายใต้อะไหล่ออนไลน์ด้วยนะครับ กินข้าวเที่ยงเสร็จนะครับตอนนี้ผมก็เข้ามาที่แปลงที่นิวจอนต้ากับ L47 กำลังตัดหญ้านะครับแปลงนี้ก็เป็นเนื้อที่8 ไร่เป็นสวนปาล์มเพิ่งปลูกนะครับเขาตัดรอบเดียวก็คือแบบนี้นะเราจะไม่ตัดขวาน2 รอบนะครับหัวทิ่มลงมาแล้ว ขึ้นมานิวจอนต้าขึ้นมาโอ้ยเอียง เอียงโคตรโดดดับ โอ้โห ฝั่ง L47 พี่นักสายรองานการไม่ทำวันๆเสยแต่ผม โอ้ยเอียง โอ้ย น้องผมมันไปแบบเอียงๆแบบนี้เลย โอ้ แม่วันนี้มันไม่กลัวรถไถจะพลิกกันเลยครับ โกโดด ไหวหรือเปล่า ขึ้นมา อึบ อึบ แปลงนี้ก็เป็นหญ้าพืชคลุมนะ พืชคลุมกันทั้งแปลงเลยครับ หญ้าพืชคลุมอ่ะเป็นหญ้าที่ถ้าเราตัดหญ้าตัดง่ายครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไถอ่ะมันจะไถไม่ลงหญ้าพืชคลุมหนึ่งหญ้าข้อแข็งหนึ่งเนี่ย ไถไม่ลงครับถึงมันจะไม่ได้หนามากอ่ะ แต่ถ้าตัดหญ้าเนี่ยง่ายเลยครับ กำลังจะจบงาน ฝั่ง LC7 ดันเคลียร์ลิงดูว่ามีหัวตอหรือเปล่านะครับ เหลือแค่ร่องเดียวกำลังจะจบงาน แรง ระวังหัวตอระวังหัวตอ หัวตอว่าแล้ว งานจะออกมาสวยนะครับ ก็คือบริเวณที่เป็นแดนแบบนี้ทุกคนเราจะต้องเก็บให้หมดนะ ถึงแม้ว่าตรงร่องโสดเขาจะตัดแค่แบบนี้นะ ไม่ได้ซอย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแถวหัวงานเนี่ยแบบนี้ทุกคนเราจะต้องตัดซอยให้เขาเลยนะ เพราะว่าความสวยงามครับพอเขามาเห็น ตรงนี้มันเตียนมันเรียบเนี่ยความสวยงามมันจะเกิดทันที แล้วเราจะกลายเป็นคนที่แบบทำดีมีมาตรฐานอะไรแบบนี้ผลงานดีแปลงข้างๆมาเห็นเขาก็จะถามว่ารถใครเป็นคนทำแล้วเจ้าของแปลงเนี้ยเขาก็จะบอกต่อพูดต่อเล่าต่อแล้วทีหลังงานรอบๆข้างๆเนี้ยจะได้เราทั้งหมดครับ โอเคครับ เราก็จบงานแปลงนี้เป็นที่เรียบร้อย โอเคครับเราก็เข้ามาที่แปลงพี่สุธีแล้วพี่ดีโชว์ฝีมือหน่อย มาดูฝีมือดันดินของพี่สุธีกันครับ ฮะ
ไว้หน้าฟัดนี่
จริง แจ้งเกิดอะไรล่ะ
เลขไว้หน้าฟัด
โอ้ได้วิดีโอจอด
ผมตังอะไรเนี่ยก็เดี๋ยวผมไปดูแลส่วนตัว
ผมรู้ลูกพี่
ผมตังเก็บตี้เลย
โกหกผมไม่ได้หรอก
ไปดูละ
<laughs> เป็น safety เป็น safety ถ้าเกิดจอดไว้อะทุกคน ถ้าเกิดจอดแล้วรถเราไม่อยู่อ่ะเราเปิดคันวิดีโอตั้งไว้เลยพอเราเปิดคันวิดีโอตั้งอ่ะมันจะสตาร์ทไม่ติดมันจะตัดเข้าระบบแบบ safety start ไง ไปแบบนิ่มๆนะครับ ขับแบบนิ่มๆทุกคนไม่ต้องบ้าพลังครับ ไม่เหมือนพวกไอ้น้องแดนหรือพวกลูกน้องของผม พวกนี้มีเท่าไหร่มันใส่ยับ นี่ รู้เลยว่ารถถอยหลังช้า เดินหน้า1 2 3 วิ เดินหน้า3 วิมาดูถอยหลังกัน1 2 3ก็ไม่ช้าเท่าไหร่อ่ะมันเป็นบางทีอ่ะทุกคน มาพี่ดีมา ไปแบบนิ่มๆนิ่มๆนิ่มๆ เนี่ยครับการเทดินก็ต้องให้รถหกล้อเขาเทไว้เป็นกองติดๆแบบนี้เนาะเราจะได้ปรับง่ายครับ ถ้าเกิดเทห่างๆเนี่ยเราต้องขนดินมาถมกัน ยากครับ มาเสียงเกียร์ค่อนข้างจะมีเสียงครางด้วยนะของพี่ดีนะ หกล้อมาอีกคัน เนี่ยครับถ้าเกิดให้เรากวาดง่ายเราจำเป็นจะต้องลงมาบอกรถหกล้อนะว่าจะถอยตรงไหนเพราะเราเป็นคนที่ดูหน้างานออกไงว่าเราจะกวาดไปทางไหนเราจะตั้งระดับจากตรงไหนอะไรแบบนี้ครับ มีขี้ท่อขี้เหล็กขี้ปูนมีก้อนหินด้วยพี่ตี
มีเหล็กด้วย
มีเหล็กด้วยใช่ไหม
ผมไม่ได้กวาดนี้ต้องดูเหล็ก
<laughs> ต้องเดินดูเหล็กเสาก็มีอะไรนะเหล็ก เนี่ยพี่ตีนะถ้าเรากวาดเองเราจะเดินดูหมดเลยนะ แต่ถ้าให้พวกนี้กวาดนี่
เนี่ยผมกวาด
กวาดอย่างเดียว
ไปหน้าอย่างเดียวเลย
ไม่เดินลงมาดูเลยรู้อีกทีรั่วแล้วพี่บ่าวมาตอดล้อ แต่งทีละครึ่งใบมีดครับไม่ต้องรีบ มันจะไม่หนักรถด้วยครับกวาดไปก็แต่งไป มาทีละครึ่งใบมีดครับ และการถมที่แบบตั้งระดับแบบนี้นะทุกคนเราต้องอย่าให้ตรงนี้มันต่ำนะเราต้องเจือด้วยว่าเดี๋ยวดินมันทรุดนะเราก็ปาดให้มันแบบเชิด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 เสมอเชิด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 ขึ้นมาก่อนนะครับ พอล้อเหยียบรู้สึกว่าเริ่มแน่นเนี่ยเราค่อยกดค่อยขูดให้มันต่ำให้มันเสมอเนาะ ถ้าเรากวาดทีเดียวแล้วต่ำไปเลยอ่ะเดี๋ยวพอเขามาเสริมมันเสริมยากทุกคนพอรถหกล้อมันจะวิ่งเข้าดินที่เพิ่งถมใหม่ไม่ได้ครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็ออกมาจากที่พี่สุธีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปที่ L4708 กับ New Jonta ไปลงตัดหญ้ากันอีก 14 ไร่นะครับ ไปดูกันว่าหน้างานจะเป็นยังไงจะตัดง่ายตัดยากแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยครับ แปลงนี้ก็เป็นสวนปาล์มจำนวน 14 ไร่นะครับ เป็นปาล์มที่สูงมากนะครับ แล้วเขาก็กองทางไว้ที่ต้นนะ เราก็ตัดแค่ระหว่างอกคิดไปไร่ละ 300 บาทครับ นี่ครับตัดแล้วครับมันค่อนข้างจะยังสูงนะ น่าจะต้องปรับสกีลงสักนิ้วกับเพื่อความสวยงามเนาะ ทางปาล์มมันบินตู้ข้างหลังทุกคน คุ้งเลยครับ และนี่แหละครับก็คือผลงานเห็นไหมครับ หลังจากที่เราปรับสกีนะครับ มันก็จะเตียนเรียบเนียนสวยไปเลยครับทุกคนทำให้ประทับใจทำให้เหมือนของตัวเองครับ แล้วไม่ว่าจะกี่ปีงานแปลงนี้ก็จะอยู่กับเราไปตลอดเลยครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ